โอ้โหสุดมากวัยรุ่นกัมพูชาของเรา
แรงเกิน
แรงเกินนะเนาะเออดี บิดจนประกับแตก
ห้าสาม
ลูกห้าสามโอ้ยัดเข้ ยังเอาว่ะ ห้าสามลาซาด้าบ่ เอาตามกระแสแล้วดูเกียร์
กรอบเอง
อืมเกียร์นี่สุดยอดมากเกียร์โค้งอะครับ <laughs> เกียร์โค้งเออ โอ้ อะไรเนี่ยเป้อ อ้าวแล้วเบรกเบิกไปไหนหมดนี่ ไม่มีเบรกใช่ไหมนี่เอา แล้วขับยังไงวะเนี่ย
เบรกบลูทูธ
เบรกบลูทูธแล้วเวลาเบรกกระทันหันล่ะ
โดดออกเลย
<laughs> เอาเรื่องอยู่นะเว้ย เฮ้ยมันตึงกว่าเดิมเยอะเลยนะ ทุกความนี้มันเป็นห้าสามอะเนาะ
But nothing's getting through, so let me spell it out. A, B, C, D, E, F, U, and your mom, and your sister, and your job, and your broke ass car, and that's what you call art. Fuck you and your friends.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel First Start นะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวอัปเดตรถของไอเปอร์นะครับนี่เวฟร้อยเชงคันสีแดงเออเป็นไงล่ะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวผสมแดงแล้วนะครับทุกคน ก็คือว่าโอ้โหสุดมากวัยรุ่นกัมพูชาของเรา นะฮะไหนเจ้าของรถมา อัปเดตอะไรดิทำอะไรมาบ้าง มาเร็ว จุดแรกจุดแรกเลยเปอร์เปลี่ยนไปนี่ใส่อะไรมาบ้าง <coughs> ประกับใช่ไหมนี่ ประกับใหม่
แต่เก่า
<laughs> ฮะ
ประกับไม่แต่เก่า
ประกับใหม่แต่เก่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแผลมีตำนานอะไรไหมนี่ แปลกๆไหมไปบิดยังไงให้มันแตกนี่ ฮะ
แรงเกิน
อะไรนะ
แรงเกิน
แรงเกินนะเนาะเออดี บิดจนประกับแตก ดูแผลคันเร่งอย่างสุด ก็คือมีจุดไหนอีกเปอร์ ที่ไปทำมาใหม่
เปลี่ยนคาบู
เปลี่ยนคาบู ไหนคาบูอะไรว่ามาสิฮะ
คาบูเอ็นโฟ
โอ้โห น้ำมันมันไม่สุดเลยวะ ไม่ใช่ไหม
ลดลด
ฮะ <laughs> เติมสี่สิบจะหมดแล้วโอ้โห
เติมสี่สิบจะหมดแล้ว
ทีหลังก็เติมน้ำนะเปิด เออ คาบูแล้วก็มีกรองเปลือยนิดหน่อยกรองเห็ด โอ้โห ทำทรงแรงแต่จริงๆแล้วก็แรงแรงเปล่า
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้อันนี้อะไรอ่ะเปิดสายอะไรระยงระยางโอ้โหอันนี้สายคันเร่งใช่ปะ
นี่สายสวิตช์
อืม อืม
เปิดปิด
เออเปิดปิด เปิดปิดแบบบลูทูธ <laughs> แล้วก็มีน็อตสีนิดนึงเนาะเออเป็นไงล่ะยังเฟี้ยว อันนี้โอ้สายอะไรนี่เปิดเยอะแยะไปหมดเลย
วัดเบรก
<laughs>
วัดเบรก
<laughs> เอาใส่อะไรมามัดเนี่ย
สายไฟ
ใส่ไฟ โอ้โห สุดยอดแต่งแบบสุดขั้วมาก มีตรงไหนอีกอ้าวโช้คนี่โช้คไอ้สีน้ำเงินเขาเรียกว่าโช้คอะไรนะ
ลูกพอด
เออโช้คพอดเปอร์ไปไหนล่ะทำไมมันเป็นโช้คเหลืองอะ
เอาไปแลก
เอาไปแลกเอาพอดไปแลกอะไรมา
แลกอันนี้แลกเอาแลกเอาโช้คข้อโหลด
เออ
แล้วก็ เอาโช้คข้อโหลดไปแลกเอาโช้ค เอส พี เอ็น
อ่า
ก็เอาโช้ค เอส พี เอ็น แลกเอานี้เหมือนเดิม
โอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย
ไม่ชอบเตี้ยมันติดพื้น
เออ ได้โช้คนี้มาวัยรุ่นอะไรแรก เออโอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยเปอร์กล่องส้มๆเนี่ย
กล่องไฟโนวา
กล่องไฟโนวา อืมไฟมันแรงขึ้นอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วรถนี้แรงปะ
หืม
แรงขึ้นไหม นี่ ทุกอย่างเหมือนเดิมไหม
ทำลูก
ทำอะไรอีกทำลูกทำลูกลูกอะไรอ่ะ
ห้าสาม
ลูกห้าสามโอ้ยัดเข้ ยังเอาว่ะ ห้าสามลาซาด้าบ่ อ้าวตามกระแสแล้วฮะ
ประกอบเอง ประกอบเอง
ประกอบเองด้วยนะครับเออ ตามสไตล์ช่างเปอร์การันตี ตายแน่นอน ดูเครื่องโอ้โหประกอบเองซะเลยกับพี่โน่ใช่ไหม
ครับ
อืมดูเกียร์ อืมเกียร์นี่สุดยอดมากเกียร์โค้งอะครับ <laughs> เกียร์โค้งเออ โอ้ อะไรเนี่ยเป้อ ฮะ เฮ้ยไป
เกียวมันรูด
ไปแลกโช้คมาเขาไม่ให้น็อตมาด้วยวะ
ใส่ ใส่น็อตไม่ได้
โอ้ยใครจะขับใครจะกล้าขับแล้วเนี่ย อืมโอ้โหฝั่งนั้นล่ะฝั่งนั้นเป็นไหมวะ เอาฝั่งนั้นฝั่งนี้นี่ข้างบนโอ้โห ดูน็อตน่าสงสารมากเอ็นดูประหยัดน็อต ไล่เบาใช่ไหมใส่น็อตน้อยๆไล่เบา โอเคโอเคเดี๋ยวดูข้างหน้าข้างหน้านี่ก็เป็นสีเขียวใช่ไหม สีเขียว <laughs> น็อตก็ไม่มี เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วแล้วแกนล้ออะไรพวกล้อเนี่ยใส่น็อตไหมเนี่ย
เติม
ฮะมีน็อตอยู่ใช่ไหมเอ้า โอ้โห อ้าวแล้วเบรกเบิกไปไหนหมดนี่ ไม่มีเบรกใช่ไหมนี่เอา แล้วขับยังไงวะเนี่ย
เบรกบลูทูธ
เบรกบลูทูธ โอ้ เบรกบลูทูธ แล้วเวลาเบรกนี่ก็คือต้องเบรกไงวะ
ถอนเกียร์
เชนเกียร์เอาโอ้แล้วเวลาเบรกกระทันหันล่ะ
โดดออกเลย
<laughs> โดดออกเลย โอ้พร้อมตายใครไม่พร้อมตายนี่ขับไม่ได้ใช่ไหม ต้องพร้อมตายใช่ไหมรถคันนี้นิปเปอร์เคยบิดสุดแล้วปะ เป็นยังไงบ้างวะ ความรู้สึกเป็นยังไงโดดดีไหมหลังจากที่ทำห้าสามมา อืมลอยทุกเกียร์ ไม่คนน่ะลอยออกจากรถทุกเกียร์ <laughs> เพื่อความรู้สึกประมาณเท่าไหร่เพื่อเวลาวิ่ง ไม่รู้ใช่ไหมแต่รู้สึกว่ามันตึงขึ้นอยู่ใช่ไหม ใช้สเตอร์เท่าไหร่นะ
เหมือนเดิมสิบสี่
สิบสี่ สามสิบสอง ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเพิ่ม ขนาดไซส์ลูกสูบขึ้นมาแค่นั้นใช่ไหมชักไม่ได้ทำเนาะทำแต่ลูกสูบกับพวกน้ำมันนิดหน่อยอ่าแล้วก็มีกล่องไฟโนวาเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงสักแค่ไหนกันนะครับนี่วัยรุ่นอินโดเฮ้ยไม่ใช่วัยรุ่นเขมร วัยรุ่นพนมเปญเหมือนเดิม ไปเราเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอ่าลองขับอ่ะเนาะลองขับรถเอปเปอร์ดูสักครั้งหนึ่งนะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเป็นคนลองขับเองก็แล้วกันเนาะเออจะรีวิวแบบสุดขั้วเลยวันนี้สนุกแน่นอนโอเคไป มันเป็นท่ออะไรเนี่ยเป้อ สตาร์ทได้เลยวะ เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อสักหน่อยเนาะ โอ้ยตายตาย เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ไป สภาพรถ สุดมาก เดี๋ยวต้องไหว้แม่ย่านางก่อน ปลอดภัยปลอดภัยไปแล้ว ห่วยห่วยห่วย อย่างนั้น โดดดีขนาด ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน ไปแล้วครับเจอกัน โอ้ แรงอยู่นะ เฮ้ยแต่ว่าไม่เบรกไม่มีเบรกแล้วเว้ย เอาเรื่องอยู่นะเว้ย เฮ้ยมันตึงกว่าเดิมเยอะเลยนะ ทุกความนี้มันเป็นห้าสามอะเนาะ ตึงเยอะอยู่เด้ เอ้แต่ว่ามันสะดุดสะดุดหน่อยว่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาบิดทีไรในรอบมันมาเลยเด้ เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยเลยเลยเลย นี่แหละเวลาเบรก เฮ้ยวัยรุ่น เกียร์ไหนวะเนี่ย โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง ให้มันสุดอยู่เด้ เออไม่มีคำจะพูดเลยขับมันอยู่เด้ เฮ้ยได้การอยู่ โอ้ยไม่กล้าขับหรอก แรง ไม่ไหวไม่ไหวไม่กล้าขับแรง เบรกก็ไม่มีเอาละเอาละหอมปากหอมคอโอ้อันตรายอันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้อันตราย เดี๋ยวจะโค้งนี้ซะก่อน เฮ้ยขับมันขับมันไฟแบบโอ้โหแรง สุด สุดมาก เดี๋ยวจะให้จอดจอดจอด ตึงอยู่ เกินเกินอ้าวเบรกก็ไม่มี ไอชิบหาย เอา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  เบรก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  วู้ เอาเอาเกียร์เกียร์อะไรมัน โอเคโอเค เดี๋ยวลองออกตัวสักหน่อย อ่ะลองออกตัวออกตัวผมเป็น มันออกไงวะเป้อ นะ สุดว่ะ โอเคดีละเฮ้ยบอลหลุดบอลหลุดบอลหลุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย บอลหลุด ไอ้เวน ชิบหาย ไอ้มีรถปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยบอกก็หลุดเออโยโยโย นี่ ครับ เอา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 เลยเลยเลย โอ้ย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 เฮ้ยจอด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 ก็เป็นยังไงครับสำหรับการรีวิวอัปเดต รถไอเปอร์ครั้งนี้นะครับก็เป็นยังไงเต็มระบบกันหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแรงขึ้นจริงนะมันตึงแล้วก็บิดก็คือรอบมันมาเลยนะก็คือสุดมากวันนี้ เอาว่าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไป let's go
นั่นนั่น
เป็นยังไงบ้างเพื่อ ยังไงวะไหนน้ำมันเป็นยังไงวะหมดไหมวะเต็มเกือบเต็มถังใช่ไหมเอามาครึ่งถังบ่
ครึ่งถัง
เป็นไง
เกลี้ยง
<laughs> โอ้โห แกที่นึงอ่ะ <laughs>